อาวุธที่ไม่ต้องใช้แรงแต่ใช้จังหวะ หนึ่งสะบัดสามารถผ่าลมเสียงดังจนทะลุความเร็วเสียงได้ นี่คือแส้ อาวุธแห่งการควบคุมและความแม่นยำ แส้มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุคโบราณ ใช้ทั้งในพิธีกรรม การฝึกสัตว์ และการต่อสู้ ในหลายวัฒนธรรม แส้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและการควบคุม โดยเฉพาะในอียิปต์และโรมัน แส้มักถูกถือโดยกษัตริย์หรือนักบวชระดับสูง แส้ทำจากหนัง สายโลหะ หรือวัสดุที่ยืดหยุ่นสูง เมื่อสะบัด แส้จะพุ่งด้วยความเร็วเกินเสียง ทำให้เกิดเสียงเปรี้ยง ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นฟ้าผ่าเล็กๆ อาวุธชนิดนี้ต้องใช้ทักษะความแม่นยำ และจังหวะที่สมบูรณ์แบบในการควบคุม ในตำนานอินเดียมีแส้ของวรุณ เทพแห่งน้ำที่สามารถควบคุมพายุได้ ส่วนในตำนานคริสต์มีฟากรุม แส้ที่ใช้ในการชำระบาป และในโลกแฟนตาซีสมัยใหม่ แส้มักเป็นอาวุธของผู้ใช้เวทสายควบคุม เช่น นักพรต หรือนักเวทที่เชี่ยวชาญการผูกมัด แส้เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมผ่านความเข้าใจ มันไม่ใช่อาวุธของความรุนแรง แต่เป็นอาวุธของผู้รู้จังหวะและระยะ พลังของแส้ไม่ได้อยู่แค่แรงสะบัด แต่อยู่ที่ความแม่นยำ และความนิ่งของผู้ใช้ก่อนลงมือ แล้วคุณล่ะครับ ถ้ามีแส้วิเศษอยู่ในมือ คุณอยากใช้มันเพื่อควบคุมสิ่งใดในชีวิตของตัวเอง